สวัสดีค่ะเพื่อนๆชาวช่องเลขเด็ดแม่ตูน อุโบสถที่ทุกคนเห็นนี้นะคะ เป็นอุโบสถวัดราชบัลลังก์อยู่ที่ทะเลน้อยอำเภอแกลงจังหวัดระยองนะคะ อุโบสถหลังนี้นะคะ สร้างขึ้นตั้งแต่สมัยปลายกรุงศรีอยุธยาค่ะทุกคนมีอายุมากกว่า 300 ปีนะคะ สวยงามมากๆ มีลักษณะทรงเดียวคล้ายๆ กับวัดโขดทินทารามที่แม่เคยไปไหว้ขอพร ท่านมานะคะ วันนี้มีเลขเด็ดถ่ายคลิปให้เพื่อนๆดูด้วยนะคะ ส่วนอีกหนึ่งแห่งนะคะที่น่ามาเที่ยวนะคะ อันนี้เป็นเจดีย์เก่าแก่อายุพอๆกับโบสถ์หลังนั้นเลยนะคะ อายุมากกว่า 300 ปีเลยทุกคน สวยงามมากๆ อยากให้เพื่อนๆที่ ขับมาเที่ยวระยองจันทบุรี แวะมาไหว้ขอพรหลวงพ่อไหวที่วัด ราชบัลลังก์ทะเลน้อยนะคะ นอกจากนี้ยังมีศาลเจ้าพ่อตากด้วยนะทุกคนไม่ได้มีแต่แค่จังหวัดจันทบุรีนะคะ อันนี้เป็นบรรยากาศวิวยามเย็นนะคะ แม่เอามาฝากเพื่อนๆ อากาศดีมาก ร่มรื่นมากๆ แล้วก็ลานจอดรถกว้างมากๆนะคะ อันนี้ก็เป็นอุโบสถส่วนด้านหน้าที่เห็นเป็น ศาลเจ้าพ่อตากนะคะ มาไหว้ขอพรกันเยอะๆนะคะ ยังไม่ค่อยมีใครมาเลย เวลาเย็นก็เงียบสงบแบบนี้ค่ะ ส่วนเลขเด็ด ที่แม่หยิบปิงปองขอหลวงพ่อหวายมาได้นะคะ นั่นก็คือ 850 ตัดได้ 8550 แล้วก็ 08 ขอให้ทุกคนโชคดีเมื่อวันที่ 1 มิถุนายน 2567 โชคดีค่ะ